Home Sweet Home Rebirth เข้าฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์นะครับ บอกเลยว่างานนี้หนังฮอลลีวูดเข้ามาฉายที่ไทยและ location ก็ถ่ายทำที่ประเทศไทยด้วย จุดเริ่มต้นก็มาจากไทยนี่แหละ ถ้าใครเคยเล่นเกม Home Sweet Home บอกเลยว่าคุณไปดูเรื่องนี้คุณจะเจอกับหลาย ๆ ฉากที่อยู่ใน Home Sweet Home Rebirth ครับ งานนี้สยามเอาบรรยากาศงานแถลงข่าวมาฝากทุกคนนะครับ นักแสดงนำมากันหมดเลยนะ และที่สำคัญญาญ่าอุรัสยาครับ นางเอกของเราก็เล่นในเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ คนอย่างเช่นมิเชลมอร์เน่นะครับ นักแสดงฮอลลีวูดอย่างวิลเลียมโมสลีย์แล้วก็หลาย ๆ คนอเล็กซานเดอร์ลีก็มาครับผมแล้วก็เทียทวีพานิชพันธ์นี่ถ้าใครเคยดูนาเนียคุณต้องจำกับคนนี้ได้นะครับ สยามไปในงานนี้ แล้วก็ได้ชมกับบรรยากาศ เรื่องนี้แน่นอนครับ ผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และเรื่องราวที่แบบลี้ลับนะครับ แล้วก็มาจากเรื่องของเกมนั่นแหละ แต่คราวนี้ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยเกมจะถอดมาเป็นตัวของหนังเลยหรือเปล่า อย่าไปคาดหวังขนาดนั้นครับ เพราะว่าหนังก็เป็นอีกแนวหนึ่งเกมก็เป็นอีกแนวหนึ่งแต่สำหรับตัวหนังครับมีทั้งความแอคชั่นทั้งแฟนตาซี และก็มี CG ด้วยอะไรด้วย แล้วก็ location ถ่ายที่ไทยเนาะมีฉากระบงระเบิดอะไรต่างๆ ที่สยามบอกเลยว่าเออมันมีความซอฟต์พาวเวอร์ด้วยเพราะฉายทั่วโลกนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สยามแนะนำเลยนะครับแต่อย่าไปคาดหวังมากว่าจะเหมือนกับเกมเด๊ะๆเลยเพราะเดี๋ยวถ้าจะไปให้เหมือนเกมก็อาจจะผิดหวังกันได้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวหนังสนุกแอคชั่นดีแล้วก็ที่สำคัญไปให้กำลังใจญาญ่ากันด้วยนะครับ ไปดูนะครับกับ Home Sweet Home Rebirth เข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์แล้วนะ
มากๆแล้วก็สำหรับใครที่แบบไม่แน่ใจว่าจะพาทั้งครอบครัวไปดู